กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเตียงทองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเตียงก็ คงบ่เว้าก็คงพี่น้องคงสิจำได้ดีแต่ซอยนี่พี่น้องนี่เนาะ <laughs> สิไปหาพ่อกิกับแม่นีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิไปเบิ่งว่าเรื่องเฮือนเรื่องซานเราแหละพี่น้องเอ้ย มันไปฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้บ่เตียงก็บ่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อปิ้งไก่เนาะ อยู่หลักสามสิบห้าพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองจำพรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเราสิไป ฮอดไสแล้วเฮือนซานเรา ตั้งเสาแล้วบ่หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนั้นก็ เราว่าผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่นว่ายังยังตั้งบ่ได้มื้อนี้ เดือนนี้นะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เพิ่นว่าเดือนสี่ออกใหม่ เราว่าเราก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ตกสองมื้อที่ผ่านมาก็จักเราสิไปอยู่ไส เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็บ่รู้ว่าสิซื้อหยังไปฝากเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผ่านนี่ก็มีแต่ปิ้งไก่แหละพี่น้องเอ้ยตลาดหลักสามสิบห้าเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง แล้วก็กับขนมไปต้อนลูกเนาะเนาะ ฮึบ ไสยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ <laughs> อืมหยังอันนี้
เอ้ยเฮ็ดไว้อยู่นี่
เนาะพี่น้องงามแท้นี่
โอ้ยว่าผมมาก่อนพระจันทร์ที่แบก
เนาะประจันเลย หม้องไว้ ชั้นวางของพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นแนวใดเนาะผู้เลาเฮ็ดหากะ ขุดขุมบ่หรือพี่น้องหรือจั่งใดไปเบิ่งนำกันเนาะ สบายดีพ่อ สบายดีสบายดี เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยังโก้งโก้ยคือเก่าอยู่เนาะ เป็นจั่งใดเฮือนซานเฮาตั้งแล้วบ่
เด้ฮักฮัก ว่าว่าสิโทรถามอยู่ได้ว่าสิจ้างช่าง ยายเขามาตัดให้ว่า
อ๋อ
เขามาตัดแหละเขาก่อนว่าให้ถามซะก่อนเขาละยาได้เท่านั้นแหละ
โดย โอเคเนาะพี่น้องไปอันไปเบิ่งหม้องเฮือนพู้น เออท่านลงมือบ่นี่
เออ
โอ้โดยโดย ให้ก็ขุดขุมไว้เจ้าบ่ขุดขุมนี่
เออคุณ
อ๋อ
คุณแล้วก็เท
โดย นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ถึงไว้เรียบร้อย
อืมขึงไว้เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ย่อเสาขึ้น อ่าโธ่เดี๋ยวปะไว้นี่ก่อนปิ้งไก่ อืมพี่น้องเอ้ย ทั้งเบิดสองสี่หกแปดเก้าเสาเนาะเท่าไรนี่ความยาวเท่าไรพ่อ
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรคูณเท่าไรนี่
คูณหก
อืมเจ็ดเมตรคูณหกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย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  เฮ็ดสไตล์โมเดิร์นนะว่าแล้วก็เนาะ
นั่นแหละ
โดยโดย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเรากำลังขึง เรากำลังอันน่ะ นี่มี
ออกไม้หกคันไปแล้วสิยอ
หกค่ำเดือนหน้าบ่
เออออกไม้หกคันไปเลย
อ๋อโดยเพิ่นเพิ่นว่าเดือนสี่บ่พ่อ
เจ้าเจ้า
โอ้เพิ่นว่าเดือนสี่จึงย่อได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ก็เพิ่นขึงไว้แล้วก็ขุดหลุมขุดหยังไว้พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็มีแต่ เพิ่นย่อขึ้นแล้วก็ก่อขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อ่าเป็นเรือนดินพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่ามันก็มันก็สิแพงแน่แหละพี่น้องเอ้ยเรือนดินนี่ค่าสร้างก็เพิ่นว่าเป็น เขาเว้าอยากได้สามหมื่นพู้นพี่น้องเนาะเฉพาะแต่ค่าสร้างเฮ็ด ค่าอุปกรณ์นี่ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย อ่าเงินบ่เตียงก็จักสิพอบ่พอเนาะผู้ใหญ่เพิ่นให้มาผัด อ่าเป็นงบเฮ็ดเรือนไม้คือเก่า <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่เราไปเฮ็ดเรือนดินเนาะมันก็สิหนักอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราผัดขอเรือนดินเราอยากได้เรือนดินแต่เรือนไม้ไปย้านปลวกกินหั้นนะพี่น้อง เนาะ อ่าแล้วมันบ่ทนหั้นนะเราได้เฮ็ดจั่งซี้เราขอเรือนดิน อ่าก็จั่งมาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิจั่งใดได้ส่ำใดให้เลาพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ว่าพวกดินบล็อกพวกอันแร่ทรายบ่เตียงก็สั่งมาแน่แล้วจำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะ แล้วก็ไม้ตอกขอกตาอ่าแล้วก็ บัดนี้มันค่าสร้างนำแน่มันก็หนักพี่น้องสามหมื่นนี่ก็ล่อไปเกือบสิบล้านพี่น้องเนาะ อ่าแพงเฉพาะแต่ค่าสร้างก็เราประเทศบ่ได้เราก็อังกออังก้อยอยู่เอวเราก็บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ย
คุณดินขึ้นนี่ก็ โอ้ยสุด
ดินนี่เจ้าคูนขึ้นเองบ่นี่พ่อ
แม่นแหละอันนี้ก็ได้ลงมัน
อื ม
เป็นหลุมเป็นบ่อ
โดย เอ้ยนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นขึ้นไปเทิงพู้นพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาซื้อปิ้งไก่เด้อมาฝากเด้อพ่อเด้อ
เจ้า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 
นี่แหละปิ้งไก่กับอันน่ะกับขนมมาฝากหมอน้อยหั้นแหละ
เจ้าเจ้า
อ่าจะว่า
เออถูกอยู่ดี
มีมีอยู่บ่แนวกินข้าวแลงมื้อนี้
มีอยู่มีอยู่
อืมได้หยังกินแลงมื้อนี้
ยังบ่ทันได้หยังเลยเห็นเพิ่นไปเก็บมันผักขี้สมดังคมสิมาแกงสิสั่งแกงสะเขียดบ่
โอ้
เขียดน้อยเขียดหยังไปซะแล้ว
โดยโดยมื้อนี้เฮา
เขียดน้อยก็บ่แรงพุ่นแหละจังได้เงือง
โดยเฮามาแวะเบิ่งว่า เพราะว่าได้ยินเอ้ยนี่เว้ามื้อนั้นว่าเพิ่นสิไปหาครูบาอีกเทื่อหนึ่งว่าสิตั้งได้บ่หรือบ่ได้บ่เดือนนี้สรุปแล้วบ่ได้เนาะ
บ่บ่ได้เพิ่นเพิ่นไปหาแล้วบ่ได้อาจารย์เพิ่นว่าโอ้บ่ได้เพิ่นว่า
บ่ บ่ได้ต้องเป็นเดือนสี่ออกใหม่เท่านั้นเนาะ
เจ้าเดือนสี่ออกใหม่จัง
อ๋อ
ตั้ง
โดย พี่น้องเอ้ยเดือนสี่ออกใหม่หกค่ำ
เจ้า
อืมโอเคบ่เป็นหยังซะฮอดพุ่นแหละจั่งมา อ่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับอันน่ะเรือนของพ่อกิเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เนาะนี่ก็อากาศหนาวๆลมเนาะ
เจ้า
อ่าโดย อาซั่นเราขอตัวเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าอ้าวอยู่ดีมีแฮง
โดยอ่าโดยโดยเรามาแวะเบิ่งแล้วพี่น้องรู้คำตอบแล้วแหละเนาะ
เจ้า
อ่าเดือนสี่ออกมาหกค่ำก็ยังอีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยมาสิบกว่ามื้อพู้นแหละ อ่าเดี๋ยวบ่เตียงก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรือนเราสิเป็นหน้าตาแบบใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไป ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังพอมีกินอยู่เนาะพ่อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดย เอากลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกลับเด้อพ่อเด้อ
เจ้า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 
โดยโดยอ่า มาก็เจอตาพ่อเพิ่นแม่เพิ่นจัก ไปไสพี่น้องเอ้ยไปหาผักหาหญ้ามากินเนาะ อืม นี่แหละไม้ตอกขอกตากะ อ่า สั่งมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเรียงไว้นี่แหละแต่ว่ารอมือยอเนาะมือยกขึ้นนั่นแหละ แต่ว่า ค่าสร้างก็ค่อนข้างที่จะแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สองหมื่นสามหมื่น พี่น้องเอ้ย สามหมื่นก็ล่อไปเป็นสิบล้านเลย <laughs> โอ้โธ่เฉพาะแต่ค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเรือนดินส่วนหลายเนี่ยเพิ่นเอาจากแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เรือนไม้เนี่ยอยากถูกอยู่ก็ประมาณสามสี่ห้าล้านนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเรือนดินน่ะเพิ่นเอาจากแพง <sighs> ไปบ่จ๊ะ ถ้าลมเข้าต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ
ลมหนาวเนาะ
ลมหนาวพี่น้องเอ้ยโอ้ยังบ่วิดหนาวอยู่ สามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้องหนาวนี่ สองมื้อก่อนน้ำฝนตกพร้อมเนาะอันนี้ หนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่เตียงบ่ได้อาบน้ำสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ซักแห้งเอาเนาะ <laughs> บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ย อาบมื้อละเทื่อเท่านั้นแหละเนาะ หนองอันนี้ก็ มันสิมีปลามีปูอยู่บ่นี่เนาะ เป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องไหลเนาะแต่เพิ่นก็ตันไว้เนาะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิปล่อยปลาหรือบ่ เรือนเลาก็ อืมค่อนข้างที่จะยืดยาวอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน มันตั้งบ่ได้เนาะพี่น้องแบบว่าคล้ายๆว่า อ่าอยู่ทางลาวเรานี่ฮีตคองประเพณีเพิ่นก็แบบว่า ถ้าบ่แม่นมื้องามยามดีก็เพิ่นบ่ให้ตั้งบ่ให้ยก ขึ้นหั้นน่ะพี่น้องเสาเนาะ มันก็เลยยากลำบากไปเบิดแบบว่า ผู้เราสิเฮ็ดก็เร่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นตั้งบ่ได้เนาะ ก็มีแต่รอมื้อเพิ่นเฮ็ดได้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าก็ช้าแหน่หั้นแหละ แต่ว่าเราก็อยากได้เรือนดิน แล้วก็น่าสิแพงอยู่เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยงบนี่เบิดน่าจะ บ่ต่ำกว่าหลักแสนกว่าบาทพู้นแหละเพราะว่าถ้าเฮ็ดเรือนดินได้ เนาะ แต่ว่างบเพิ่นให้มานี่บ่ฮอดแสนพี่น้องเนาะ อ่า มันบ่รู้ว่าสิพอหรือบ่ <laughs> เฉพาะแต่ค่าสร้างก็ล่อไปเป็นสิบล้านแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ อะเดี๋ยวพังเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่ามันสิพอหรือบ่พอหรือจั่งใดก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่างบเพิ่นให้มานี่มีแต่ หกเจ็ดหมื่นหนึ่งเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เนาะได้ส่ำใดก็จั่งว่ากัน <sighs> อ่ะจั่งใดก็บ่เตียงสิขอลาลงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยค่ำลงแลงน่ะก็ ขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามากับอาจารย์ สองคนคือเก่า
ดีพี่น้อง
เดินดงเดินป่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
มาหาเพิ่นแต่ละเทื่อก็ค่ำตลอดเลย
ค่ำตลอดมีแต่มารอบค่ำพี่น้องเอ้ย โอ้มักค่ำขนาดเรานี่ ยังดีแต่ว่าบ่ได้ไต้ไฟรอบนี้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อนี้เปิดไฟเยื้องเลยเนาะเยื้องทางมืดก็มืด อ่ะไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าว่าเฮือนซานเราไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ หากก็ได้เคิงไว้เนาะท่านได้ตั้งศอกตั้งเสาพี่น้องเอ้ย ประมาณอีกเพิ่นแหละเดือนสี่ออกใหม่เดี๋ยวบ่เตียงก็สิมาอัปเดต ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อหน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ